อัปเดตเพิ่มเติมแล้ว สรุป 19 กุมภาพันธ์ 65 บัตรคนจนกลุ่มเปราะบางคนแก่คนพิการกลุ่มนี้คนละ 400 วันจ่ายอสม.คนละ 3,000 บาทฟังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและพ่อแม่พี่น้องอสม.ทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวดีข่าวสารอัปเดตกันเลยนะคะวันนี้นะคะเพิ่มเติมให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอคอยนะคะความคืบหน้าสรุปแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่านนะคะและก็พ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนและสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องจะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเงินพ่อแม่พี่น้องอสม.นั่นเอง 3,000 บาทค่ะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันก่อนอื่นรับฟังข่าวสารนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันละสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะอัปเดตข่าวสารกันค่ะสำหรับเงินพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นะคะสำหรับการเยียวยาค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยในการปฏิบัติหน้าที่เป็นด่านหน้าเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในชุมชนนะคะซึ่งแน่นอนอนุมัติออกมาแล้วไฟเขียวแล้วว่าได้รับการชัวร์แน่นอนนะคะในส่วนตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าวันจ่ายเงินอสม.ในส่วนตรงนี้คนละ 3,000 บาทนั้นจะได้รับกันเมื่อไหร่ได้รับกันในเดือนมีนาคม 2565 นี้เลยหรือไม่ซึ่งวันนี้นะคะทางช่องก็หาข้อมูลมาฝากนะคะสรุปแล้วนะคะต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สำหรับวันจ่ายเงินออกมาก่อนนะคะแน่นอนนะคะว่าจะได้รับการ 6 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนมีนาคม 2565 นั่นเอง ซึ่งในเดือนหน้านะคะก็เป็นเดือนมีนาคมแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้จะได้รับเงินรวดเดียวเลยหรือไม่ก็คือ จ่ายย้อนหลังให้ทีเดียว 6 เดือนเลยนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะจ่ายให้แบบนี้หรือไม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟน คนแก่คนพิการผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ จะได้รับกันอีกคนละ400 บาทนั้นจะได้เพิ่มหรือไม่นะคะ ก็ยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ ข้อมูลนี้นะคะเชื่อถือได้จากทางช่องนะคะ ไม่มีการเพิ่มเติมคนละ 3,000 บาท 3,500 บาทแน่นอนนะคะ ได้รับเพียงแค่เงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ คนละ 400 บาท ซึ่งจะได้รับในวันที่ 1 มีนาคม 2565 นี้ โดยแบ่งจ่ายให้อีก 2 เดือนเท่านั้นนะคะ ก็คือเดือนละ 200 บาทนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการเพิ่มเงินให้อีกหรือไม่นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะต้องรออย่างเดียวนะคะ ทางรัฐบาลนะคะว่าจะมีการแจกเงินเพิ่มให้อีกหรือไม่ ซึ่งก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็คลี่คลายลงแล้วไม่น่ากลัวแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะ ทุกท่านก็สามารถออกมาทำงานกันได้แล้วนะคะ ก็คิดว่าการได้เงินเยียวยาในครั้งต่อไปก็จะยากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ติดตามข่าวสารกันไว้ค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารให้ท่านฟังในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มเปราะบางอสมหรือจะเป็นเด็กแรกเกิดค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ